ใบแว่นเหรอผักแว่นเหรอ
อืม
หัวนี้ผักแว่นเหรอ
อืม ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงที่เห็ดออกนะเร็วจะได้ถ่ายคลิป เอาสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดกับพามาหลุนหน้า มากับมาอยากมาหาเห็ด พามาหาเห็ดหม่องเก่าแล้วครับผม เห็ดเพาะ ย่างมือเห็ดกับไข่น้ำเนี่ยหามันออก สายเราพี่น้องสายเราก็ อยากหาอยากจะน้อยเพราะว่าคนหาหลาย จะสิได้เห็นทุกนิดหรือบอกกับมึง
เอาขาตรงไหนอ่ะ
เนี่ยที่เก่า
ตรงนี้เลยไหม
อืม ลองดูสิ โอ้นี่ไงเหยียบแล้ว นี่ไง นี่นี่นี่
เฮ้ย
ขุดดีๆ เออลูกใหญ่เลย
จ้ะ
เอาขุดไป
ขุดอีกอันหนึ่ง
ขุดเดี๋ยวก็ไปโดนเห็ด เคลียร์ดูสิเผื่อมีอีก
เอ๊ะ ไหน
เคลียร์ตรงที่มันออกอ่ะ นี่ตรงนี้ หรือเปล่า หาย
หายเลย
แก่แล้วมั้งเนี่ย
ปู ปูอันนี้เห็ดอะไร
นี่นี่อันหนึ่งนี่
ปูจ๋า
เห็ดแดงเห็ดแดง แก่หมด
ปูเก็บแล้ว เก็บ
เห็ด เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก
เก็บนะคะ
เก็บไปเล่นเหรอ
เห็ดเล่น
ไม่เอา
ไม่เอา
เก็บเห็ดออกก่อน
ไม่เก็บนะหนูไม่เก็บเห็ดแดงนะปู่
นี่
หนูไม่เก็บแล้ว
นี่ นี่ นี่เยอะเลยนี่ นี่ด้วย
เอาปู่เก็บ
โอ้ยมันแก่หมดแล้วนี่ลูกใหญ่จนนี่ แก่หมด
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
ตรงขาด้วย
ไหน นี่เหรอ
นี่ไงเออนี่ไง
เดี๋ยวก่อน นี่
เดี๋ยวแกะเอง เหยียบอันนึงแล้วมั้งเนี่ย
ไหน
ขานี่เหยียบหรือเปล่านี่
นี่ไง
เออนี่
นี่ นี่
อืม ลูกเล็ก
อันนี้ก็ลูกเล็ก นี่ด้วย นี่อาปูเก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
นี่ลูกหนึ่งนะ
ไหน อาปูเห็น
นี่ลูกหนึ่ง นี่นี่
เอาหนู
โอ้
อุ้ย
เตะ เก๋หมด
ฮะ
แล้วเก็บมายังเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้เก็บมายัง
เก็บแล้วตรงนี้ เก็บแล้ว
ดูมันเตะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อืมเดี๋ยว
มันเตะแล้วมันเตะ เตะแล้วเตะเยอะเลย มาทางนี้มา
วันนี้ไง เอาแต่ หาที่เดิมเหรอ หาที่เดิม
นี่
ตรงไหนอีก
ไม่ได้เขี่ยหา เดินเอาแต่เห็น โอ้ยนี่
นั่น
เยอะเลยตรงนี้นี่
เดี๋ยวหนูขุดเอง
เต็มเลย นี่ ปีนี้ออกเยอะแยะ
โอ้ย
ปีนี้ออกเยอะแท้ปีนี้
เฮ้ย
ตัวนั้น
ไม่ดู นี่ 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 ขี้วัว
ดู
เอ้ย เรื่อง
ไปไปหาเห็ดให้ดู
เห็ดอะไร
อืม
ให้ไปหาเห็ดอาปูเหรอ
เห็ดอาทู
อา
เห็ดอาทูหรือเห็ดเขาไข่ ถ้าเบิ่งเห็ดเขาไข่ครับผม หาเบิ่งในสวนหญ้า ไปเดินก่อน ไป ดูสิเห็ดเขาไข่จะออกบ่เห็ดเขาไข่ พ่อปุ่นพ่อตำ เขาเขาเจ้าหาหมดหรือว่าจัก เขาหาหมดแล้วมั้ง เรามาสายแล้วมันก็ไม่เห็น
จะหาตรงไหนอ่ะ
ก็ได้หาได้แถวนี้เลยเข้าป่าไม่ได้หรอก มามา เดินดูไปเรื่อยๆ หาในสวนหญ้า ใกล้เถียงนาเนี่ย ไกลๆบ่ได้ครับผม มาหน่อยดีมานำ เห็ดเขาไข่ออกหลายตอนนั้น เจอปีนี้แถวนี้ยังบ่ทันเห็น ยังบ่ทันเห็นพ่อดอกเลยแถวนี้ เห็นออกพ่อดอกเลย ไม่เห็นมีเห็ดออกเลย เห็ดเขาไข่แถวนี้ยังบ่ออก หาเห็ดเห็ดก็บ่ออก เห็ดเขาไข่บ่ออกเลยมื้อนี้ บ่ได้พอดอก บ่เห็นพอดอกเลย นะ หาหม้องนี้มันเคยออก มันว่าสิออกบ่ <laughs> มีไหม
เจอ
เออ แค่นี้ก็เคยออกแต่ว่าบ่บ่ยังบ่ทันออกมื้อนั้นก็ได้ดอกหนึ่งอยู่นี่ ได้ดอกใหญ่ๆ แต่ว่า มื้อนี้ยังบ่ออก ยังบ่เห็น
จะไปหาไหน จะไปหาที่ไหน อ๋อหนูรู้แล้วเมื่อก่อนนะไอ้ตรงป่านั้นน่ะปู่พาหนูไปหาเห็ดไง
อืม
ไปไหม
ฮะ
ไปหาเห็ดตรงนู้นไหมไอ้ตรงป่านั้นน่ะที่ใกล้ๆนาเขาอะตรงนั้น
นู่นน่ะ
เออ
เขาหาหมดก่อนแล้ว
ฮะ
มันสายแล้วก็หาหมดก่อน
ไม่หา ฮะขับมอเตอร์ไซค์ หา
ไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มา
อ่ะ เดินเดินไป
หาเห็ดกับประมาณแหละพี่น้องเอ้ย
เดินไปไงอาปู่
เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับผมขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายที่เขามาให้กำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าน้องไอเดีย ย่างเรียนครับผม ให้เรียนรู้วิธีการทำมาหากิน น้ำบ้านน้ำซองเฮา น้องไอดีปิดคลิปปิดคลิปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ